ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม จอมยุทธหญิง หลังซวนหยวนชิงเฟิงเปลี่ยนเรือแล้วก็ไม่ได้วกกลับไปที่ผากูหนิว แต่มุ่งไปยังห้วยชิงหลงเพื่อตามหาเคอชิงผู้นั้น โจรเด็ดบุปผาไม่แยแสที่ต้องกลายเป็นสุนัขไร้บ้าน ไม่มีประตูจวนประจูลานบ้านให้ปกป้อง ถึงเป็นอิสระไม่ถูกผูกมัด ดังนั้น เมื่อซวนหยวนชิงเฟิงตามหาเขาพบ เจ้าหมอนี่แสวงหาความสำราญท่ามกลางความทุกข์ก่อกองเพลิงนั่งย่างเป็ดไก่ที่จับมาได้กับเด็กชายผู้นั้น หลงอีซวนเห็นเรือลำใหญ่ที่สื้อจื่อเป่ยเหลียงโดยสาร ไม่หันหัวเรือกลับก็หย่อนยานไม่ระวัง กอบกับไม่คิดว่า ซวนหยวนชิงเฟิงจะระดมกำลังขึ้นเขามาไล่ล่า ขณะถูกล้อม ไม่มีท่าทีแห่งวีรชนและไม่กระดิกหางประจบ เพียงกล่าวว่า ขอให้เขาฮุยซันปล่อยเด็กชายที่คล้ายโผล่ออกมาจากก้อนศิลาไป ส่วนหยวนชิงเฟิงไม่อ้อมค้อม บอกเจตนาของสีเฟิ่งเหนียนอย่างคร่าวๆหนึ่งเที่ยว หลงอีซวนระแวง เกรงว่าอยากให้เขาติดกับเอง ส่วนหยวนชิงเฟิงเห็นคนผู้นี้อึกอักลังเลก็ไม่ใคร่พอใจไม่ทิ้งวาจาก่อนจากไปทันที หลงอีซวนเห็นท่าทีของซวนหยวนชิงเฟิงก็เชื่อแล้วเจ็ดแปดส่วน แต่ที่ทำให้เขาตัดสินใจไล่ตามเรือใหญ่บนแม่น้ำเซอร์ ก็เพราะวาจาตรงไปตรงมาของเด็กน้อย ท่านพ่อ พี่สาวบนเรือจับมาเป็นท่านแม่ให้หมดเถอะ ให้หลงอีซวนกินสิบดีหมีหัวใจเสือก็ไม่กล้าแย่งสตรีกับสื้อจื่อ อย่าว่าแต่มองเป็นบุญตาสักครั้งก็ยังไม่กล้า แต่ในเมื่อมีบันไดให้เดินลงไม่เสียหน้าไม่เสียศักดิ์ศรี ขืนไม่พายเรือตามน้ำตอนนี้จะรอไปถึงตอนไหน ไล่ตามซวนหยวนชิงเฟิงจนท้อ นางลงจากเรืออย่างองอาจที่ท่าเรือแม่น้ำหลงหวาง ให้ยืมเรือแก่หลงอีซวน ขณะกล่าวอำลา เป็นครั้งแรกที่เลื่อมใสนางจากใจจริง สัญญาว่าภายภาคหน้าหากได้ดิบได้ดีที่เป่ยเหลียง ย่อมไม่ลืมบุญคุณของซวนหยวนชิงเฟิง แล่นตามทันเรือของสื้อจื่อบนแม่น้ำเซอร์ หลังเปลี่ยนเรือแล้ว หลงอีซวนยังคงคล้ายยืนบนชั้นน้ำแข็งเปราะบาง สื้อจื่อไม่ทันทักทายอันใด เพียงสั่งสมุนจัดที่พักให้สองพ่อลูก กลับทำให้หลงอีซวนกินยาสงบใจเม็ดใหญ่เทียมฟ้า นับจากนั้นมาสองขาไม่ออกจากห้องโดยสารแม้แต่ครึ่งก้าว อยู่อย่างสงบเสงี่ยม เกรงว่าเตียนเซี่ยจะเข้าใจผิด คิดว่าเขาคิดเด็ดบุปผาอีก ถึงตอนนั้นก็ต้องตกตายอย่างไม่เป็นธรรมแล้ว จากเคอชิงปลายแถวของเขาฮุยซันกลายเป็นเคอชิงระดับบนของเป่ยเลียงอ๋องไม่ง่ายเลย นับว่าปาหลี่กระโดดประตูมังกร หากเพิ่งกลายเป็นมังกรสวรรค์ก็ถูกสังหารไม่โศกสลดแย่หรอกหรือ กลับเป็นเจ้าลูกกระต่ายป่าเป็นลูกโคเกิดใหม่ไม่กลัวพยัคฆ์ หวางมาดราวผู้อาวุโส พอนึกเบื่อก็เดินไพ่หลังออกจากห้องโดยสาร หากไม่พิงราวระเบียงเรือมองสายน้ำก็ยืนตรงหัวเรือตามลำพัง วางท่าโชกโชนผ่านเรื่องราวบนโลกมาสิ้นแล้ว เท่านี้ยังพอทำเนา ครั้งหนึ่งเห็นสาวงามหลายคนของเตียนเซียก็เดินเข้าใกล้ เงยศีรษะเล็กๆขึ้นมองสองพี่น้องมู่หลง ซึ่งยากแยกแยะชายหญิง ก่อนถอนหายใจแผ่วเบา ทำหน้าผิดหวัง ก่อนเดินไปหยุดตรงหน้าเผยนั้นเหวยผู้มีใบหน้างดงามที่สุด เงยหน้าจ้องเขม็งที่ตำแหน่งหนึ่งแล้วพยักหน้าเล็กน้อย สุดท้ายมายืนข้างพี่สาวอุ้มแมวขาว เห็นเนินเขาขึ้นลงก็สองตาเปล่งประกายเอ่ยเสียงทุ้ม ใหญ่ ดีประเสริฐนัก หลายนางต่างหัวล่อไม่ออกร่ำให้ไม่ได้ กระทั่งเผยนั้นเหวยซึ่งมีนิสัยใจคอเย็นชายังพลอยสำราญใจไปด้วย มู่หลงอูจูปิดปากยิ้มพลาว ไม่ถือสาเด็กน้อยเสียดสีว่าทรวงออกนางช่างตำลึงไม่เพียงพอ อีโยเวยตะลึงงันไปครู่หนึ่ง เด็กน้อยกล่าวว่าข้าช่วยท่านอุ้มแมว ท่านมาอุ้มข้าเถอะ ว่าพลางกระโดดจะรับอู่เม่ยเหนียงมา กลับถูกซื่อจื่อเตี้ยนเซี่ยสาวเท้าเข้ามาหิ้วปกเสื้อด้านหลังของเด็กน้อย ชูตัวขึ้นกลางอากาศยิ้มพลางต่อว่าว่าทำเจ้าชู้มาถึงสตรีของข้าแล้ว หากเจ้าไม่ใช่บุตรของหลงอีซวนผู้ใดจะเชื่อ เด็กน้อยถูกยกตัวลอยกลางอากาศ แยกเขี้ยวยิงฟันกลางกรงเล็บตะกุยตะกาย อีโยเวยถลึงตาใส่สีเฟิ่งเหนียนเปี่ยมเสน่ห์เป็นธรรมชาติ สองวันบนแม่น้ำเซอร์ เส้นวงที่แบ่งลำดับขั้นอย่างเข้มงวดโดยมีสีเฟิ่งเหนียนเป็นศูนย์กลาง ถูกเด็กชายผู้นี้ก่อกวน จนผสมกลมกลืนกันโดยไม่รู้ตัว คล้ายนายช่างปะรอยรั่วบนหน้าต่างจนเสร็จสมบูรณ์ สร้างความอบอุ่นขึ้นมาบ้าง เด็กผู้นี้ไม่มีชื่อแซ่ หลงอีส่วนตีให้ตายก็ไม่ยอมรับว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของตน อีโยเวยเห็นเด็กชายเลี้ยงจิ้งหรีดไว้สองตัว มักหมอบก้นโด่งบนพื้นเรือแหย่จิ้งหรีด จึงตั้งชื่อเล่นให้ว่าเสี่ยวฉงจื่อ บนเรือนอกจากหลี่ฉุนกังซึ่งกำลังจำศีลไม่เคยโผล่หน้าโผล่ตา และสีเฟิ่งเหนียนที่ไม่รู้สึกดีอันใดนักกับเด็กชาย แทบไม่มีผู้ใดไม่ชอบเขา สัตว์เลี้ยงสองตัวอย่างอูเม่ยเหนียงแมวน่าเอ็นดูและผูซ่าพยัคฆ์ขุยที่อยู่ไม่สุขต่างสนิทชิดใกล้กับเด็กชายผู้นี้ โดยเฉพาะอูเม่ยเหนียง มักลอบออกมาหาเด็กชายกระโดดพุ่งใส่หน้าเสี่ยวฉงจื่อ มักปรากฏภาพประหลาดอย่างเสี่ยวฉงจื่อกำลังแหย่จิ้งหรีด แมวและพยัคฆ์ขุยคอยชมมองอยู่ด้านข้าง ทุกครั้งที่สีเฟิ่งเหนียนเห็นเข้า จะยันก้นของเด็กชายเบาๆให้ล้มขมำหน้าคว่ำถึงสาแก่ใจ ผู้ใดใช้ให้โจรราคะน้อย ครามเกิดแต่น้ำเงินแต่กลับเด่นกว่าน้ำเงินอย่างเจ้าเที่ยวเคาะประตูห้องสตรีบนเรือจนทั่วทุกคืน ทั้งยังมีข้ออ้างแปลกประหลาด พี่มู่หลงอากาศเย็นแล้วให้เสี่ยวฉงจืออุ่นผ้าห่มให้หรือไม่ ท่านพ่อบอกว่า ก้นของเด็กหนุ่มย่างเปียะได้ รอข้านอนจนเตียงอุ่นแล้ว ท่านพี่ค่อยนอนลงดีหรือไม่ ท่านน้าเผยค่ำคืนยาวนานเสี่ยวฉงจือนอนไม่หลับ ใกล้จงชิวแล้วพวกเรามาชมจันทร์กันไหม พี่อีตรงนั้นท่านหนัก เหนื่อยหรือไม่ ข้าบีบนวดเก่ง จะช่วยท่านคลายเหนื่อยล้าดีหรือไม่ พี่ชิงเนียว รู้ว่าท่านชอบสวมชุดเขียว วันนี้เสี่ยวฉงจือสวมชุดเขียวเป็นการเฉพาะ พวกเราคล้ายคู่มั่นคู่หมายกันแต่เล็กหรือไม่ ทำอันธพาลคล้ายว่าไม่ได้ผลเจ้าลูกเต่าฉลาดอย่างยิ่ง รีบเปลี่ยนกลยุทธ์มาเคาะประตู พี่มู่หลง ท่านและข้าต่างจากบ้านห่างเมืองมามิใช่สมควรปลอบใจกันและกันหรอกหรือ ท่านนะเผย ฟังว่าท่านเดินหมากเก่งกาจ เสี่ยวฉงจือฉกกระดานหมากโถเก็บเบี้ยมา ตอนเช้าเรียนกับท่านพ่อสองรูปแบบ คิดเองอีกหนึ่งรูปแบบ จะจุดตะเกียงแข่งกันทั้งคืนถึงรุ่งเช้าดีหรือไม่ พี่อี เสี่ยวฉงจือตามตัวอูไม่เหนียงกลับมาให้แล้ว เปิดประตูเถอะ พี่ชิงเนียวเสี่ยวฉงจืออยากฝึกวิชาทวนกับท่าน หลายวันมานี้ หลงอีซวนใช้ชีวิตอย่างอกสั่นขวัญแขวน สำหรับเจ้าเด็กหนุ่มเพิ่งถอดกางเกงเจาะรูก้นไม่นาน ไม่ว่าจะแกล้งด่าหรือโน้มน้าวอย่างมีขั้นตอน เด็กคนนี้ก็เอาแต่มองค้อน ไม่ว่าจะตีที่ใดก็ตีไม่ลง แม้หลงอีซวนเป็นโจรเด็ดบุปผา แต่ก็ไม่ใช่ชนชั้นดุร้ายเหี้ยมโหดถึงที่สุด สรุปคือเขาเป็นบิดาแต่ในนาม แต่เจ้าเด็กคนนี้เป็นลูกอย่างไรกันจะขี่คอวางท่าเป็นบิดาเขาเข้าแล้ว ต่อมาเห็นว่าบรรยากาศบนเรือไม่หนักอึ้งเคร่งเครียดอันใด แม้เด็กน้อยก่อกวนไปบ้าง แต่ฟังว่าเป็นที่ชื่นชอบกลางดงสาวงามทีเดียว หลงอีซวนจึงวางมือไม่สนใจโดยสิ้นเชิง อยากทำอย่างไรก็ทำไป เรือล่องบนแม่น้ำเซอร์แต่มองเห็นเมืองเล็กริมน้ำได้แล้ว ที่นี่คือชายขอบของเจี้ยนโจว เดินทางขึ้นเหนือประมาณสิบวันก็ถึงเมืองอู่ตี้แห่งตงไห่ ในที่สุด หลี่ฉุนกังก็เดินออกจากห้องโดยสาร เดินมาถึงหัวเรือ เขตขั้นของสีเฟื่องเหนียนต่างจากเทพกระบี่ลิบลับ มองความลี้ลับอัศจรรย์อันใดไม่ออก ในที่สุดสีเฟิ่งเหนียนก็เรียกหลงอีซวนมาพบ นับว่ามีตำแหน่งบนเรือเป็นที่ยอมรับอย่างเป็นทางการ จากการสนทนา สีเฟิ่งเหนียนถึงได้ทราบว่า อดีตเคอชิงของเขาฮุยซันผู้นี้ ถือกำเนิดจากสำนักม่อ แม้บัดนี้สำนักม่อและสำนักแนวคิดอื่นเสื่อมทรุดโรยรา สมัยก่อนชุนชิวไม่ใช่ยกย่องเพียงสำนักหรู ตอนนั้นศาสนาพุทธยังไม่เข้าสู่บูรพาทิศ สำนักม่อซึ่งเคารพเทพแจ่มแจ้งเรื่องผี อยู่ในระดับพอๆกับสำนักเต๋าทีเดียว น่าเสียดาย ต่อมาไม่รู้หลบเป็นปีก รู้หลีกเป็นหางอย่างสำนักพุทธ ปะทะกับสำนักหรูซึ่งกำลังเรืองรองไม่อาจต้านทานโดยตรง เข้ากันไม่ได้กับผู้ก่อตั้งศาสนาหลายท่าน สุดท้ายก็พ่ายแพ้ย่อยยับ แต่จีจือแต่ละรุ่นของสำนักม่อได้รับการยกย่องว่าเป็นผีสางเทวดา เป็นบุคคลลึกลับสูงส่ง หลงอีซวนสังกัดในจีจือรุ่นก่อน เป็นหนึ่งในสามสิบหกศิษย์สายตรง แต่เหตุใดถูกขับออกจากสำนัก หลงอีซวนไม่เล่าละเอียด สีเฟิ่งเหนียนก็คล้ายจะสอบถามถึงที่สุด บ้านใดไม่มีคัมภีร์ที่อ่านยากผ้าปิดของลับบ้างเล่า คนในยุทธภพก็ไม่ต่างจากบัณฑิต ส่วนมากหัวดื้อหัวรั้น ต่อยตีผู้คนเป็นบุญคุณความแค้น ตบหน้ากลับเป็นความแค้นถึงตาย ใกล้ถึงฝั่ง สีเฟิ่งเหนียนผู้ไม่เกรงกลัวฟ้าดิน เห็นสตรีพกกระบี่นางหนึ่งก็รีบหดคอลงโดยอัตโนมัติ ผลุบซวบกลับเข้าห้องโดยสาร ถึงกับไม่กล้าลงเรือแล้ว คนอื่นๆที่เพิ่งรู้จักสื้อจือ ต่างคิดว่าประสบเพศภัยท้นหัวเข้าแล้ว ไม่เช่นนั้น สื้อจือเตี้ยนเซี่ยจะทำท่าหวาดกลัวเช่นนี้หรือ หลงอีซวนมองสตรีผู้ขึ้นเรือมาอย่างระแวดระวัง นอกจากตระหนกประหลาดใจแล้ว ก็ให้นึกฉงน แม่นางเยาว์วัยหน้าตาธรรมดา ดูแล้วไม่ดุร้ายใจดำ โลกหล้านี้มีจอมยุทธหญิงที่ทำให้นายใหม่หวาดกลัวด้วยหรือ หลงอีซวนด้วยสัญชาตญาณในอาชีพ ขบคิดว่า หรือเตี้ยนเซี่ยกระทำเรื่องอย่างว่าแล้วไม่ยอมรับ ถูกคนรักตามมาถึงที่แล้ว แต่ว่าสาวงามแต่ละนางข้างกายเตี้ยนเซี่ยเพลิดเพลินเลือดล้ำ ต่อให้สายตาย่ำแย่ก็คงไม่ลอบลิ้มลองนางตรงหน้านี้กระมัง ขณะที่หลงอีซวนขบคิดไม่ตก จอมยุทธหญิงนางนั้น หลังขึ้นเรือมาแล้วก็ยิ้มเย็นชา สีเฟิ่งเหนียน ว่าอย่างไร กล้าไปเมืองอูตี้ แต่ไม่กล้าพบข้าหรือ?